สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมครับ ปาล์ม3บาท 5 บาทนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมลงเล่น Premier League นัดสุดท้ายในการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คนะครับ ก็มีความสำคัญแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเชลซีต้องชนะไว้ก่อนนะครับ ถ้าหากชนะทำงาน job ของตัวเองสำเร็จ ก็จะได้ไปลุยฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะครับด้วยอันดับที่ 3 เพียงแต่ว่าถ้าเราพลาดขึ้นมาเนี่ยยังมีโอกาสไปลุ้นถ้าเราชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฟุตบอล UCL ในรอบชิงชนะเลิศก็จะได้โควต้าตรงนั้นด้วยนะครับ แต่ว่า job แรกก็คือการเอาชนะวิลล่าแล้วก็คว้าโควต้าตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดกันถึงสถานการณ์ของเชลซีรวมไปถึงลิเวอร์พูลแล้วก็เลสเตอร์นะครับ ซึ่งเลสเตอร์เนี่ยมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ส่วนลิเวอร์พูลก็จะเล่นกับทางด้านของคริสตัลพาเลสนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะครับ line up ที่คาดว่าจะลงสนามเรื่องราวการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลที่ผ่านมานะครับ ยังไงเหมือนเดิมครับ ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Way of Life ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ หรือจะมองไปที่ XL7 Celerio ลองไปสอบถามพนักงานกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ รวมไปถึงสิงห์ World of Football นะครับ เดี๋ยวในวันศุกร์หน้านะครับ ก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะเตะกันในวันที่ 29 เนี่ย ผมกับน้องโบ๊ทจะมีการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมด้วย ติดตามได้ทางเพจสิงห์ World of Football เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะมาแจ้งให้ทราบกันในเร็วๆนี้นะครับ ก็รายละเอียดของเกมนี้ดีกว่าครับแอสตันวิลล่ากับเชลซีไปดูตารางคะแนนสถานการณ์กันก่อนเลยครับ ถ้ามองจากตารางคะแนนตรงนี้เชลซีมีความได้เปรียบนะครับ มี 67 คะแนนลิเวอร์พูล 66 แล้วก็เลสเตอร์ 66 นะครับ ถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้นะครับ ถ้าเชลซีชนะแอสตันวิลล่าคือจบครับ ไม่ต้องไปสนใจเกมลิเวอร์พูลจะชนะพาเลสหรือเปล่า หรือว่าเลสเตอร์จะชนะหรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติเชลซีทำได้เพียงแค่เสมอหรือแพ้ ขณะที่ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ชนะ เชลซีจะพลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตรงนี้เลย ต้องไปลุ้นกับการเป็นแชมป์ UCL ด้วยการชนะซิตี้เท่านั้นนะครับถึงจะได้ไป ขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่า เชลซีเสมอนะครับลิเวอร์พูลหรือเลสเตอร์ทีมใดทีมหนึ่งสะดุดเสมอเนี่ยก็ต้องลุ้นกันที่ประตูได้เสีย แต่ประตูได้เสียของเชลซีเนี่ยดีกว่าเลสเตอร์ แต่ว่าประตูได้เสียของเชลซีแบบ บวกลบเป็นรองลิเวอร์พูลนะครับก่อนเริ่มเกมเนี่ยลิเวอร์พูลบวก 24 ขณะที่ทางฝั่งของเชลซีเนี่ยบวก 23 เพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์ออกมาเป็นสมมุติว่าลิเวอร์พูลเสมอ แล้วเลสเตอร์ชนะ เราจะไม่ได้ไปนะครับ เนื่องจากลิเวอร์พูลกับเชลซีจะมีแต้มเท่ากันนะครับลิเวอร์พูลจะมีแต้มเป็น 67 นะครับ ขณะที่ถ้าเชลซีแพ้นะครับ ในกรณีเชลซีแพ้เนี่ยเชลซีจะมี 67 เท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียของเราจะเป็นรองนะครับ อันนี้ผมบอกอีกทีนะว่าถ้าเชลซีแพ้วิลล่านะครับ แล้วลิเวอร์พูลเสมอลิเวอร์พูลจะมีแต้มเท่าเราเป็น 67 เท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยเราจะเป็นรอง แล้วก็ถ้าเลสเตอร์เสมอนะครับเลสเตอร์เสมอเนี่ยเลสเตอร์ก็ต้องมาลุ้นประตูได้เสียกับเชลซี พูดแล้วอาจจะหลายคนงงปวดหัวไปหมด แต่ว่า สิ่งสำคัญครับถ้าเชลซีบุกชนะวิลล่าได้ทุกอย่างคือจบนะครับอ่ะก็ไปดูสภาพความพร้อมกันก่อนครับทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยหลักๆก็คือทางด้านของแจ็คเกริชกลับมาแล้วนะครับลงเล่นได้ในเกมกับสเปอร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ยังฟิตไม่ 100% ดันมาฟิตในเกมที่เจอเชลซีพอดีนะครับขณะที่คนอื่นๆเนี่ยก็รอสบัคลีย์ตัวยืมจากเชลซีนี้ลงเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับก็ตรงนี้อดลงเล่นไปเจอต้นสังกัดเก่านะครับขณะที่แมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายก็จะทำสถิติเป็นผู้เล่นที่เล่นทุกเกมใน Premier League อีกหนึ่งปัญหาหลักที่ผมว่าแอสตันวิลล่าจะเจอก็คือทางขวานะครับแมตตี้แคชเจ็บเขาก็จะใช้อาเมดเอลมูฮัมหมัดีแต่ว่าในหลายๆสื่อเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะเป็นเอชลีคอนซาที่จะถูกโยกไปเล่นทางขวาแล้วก็เซนเตอร์จะเป็นแบบนี้ฮะไปดูแผนผังของวิลล่าก่อนนะฮะ เซนเตอร์จะใช้ไทโรนมิงส์กับคอตนี่เฮาส์นะครับขวาจะเป็นทางด้านของคอนซาซ้ายจะเป็นแมตต์ทาร์เก็ตมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นนาคัมบ้ากับแม็กกินนะครับก็ไม่มีรอสบัคลีย์ก็จะใช้นาคัมบ้าเล่นกับแม็กกินตัวรุกมีอันวาเอลกาซี่แจ็คเกริชแล้วก็เบอร์ทานเตาเร่นี่ก็เด็กเก่าเชลซีแล้วก็หน้าตัวเป้าเป็นโอเล่วัตกินส่วนทางเชลซีที่ ทูเคิลแถลงข่าวเนี่ยข่าวดีก็คืออันเดรียสคริสเตนเซน comeback น่าจะมีชื่อกลับมาได้นะครับแต่ว่าจากสื่อทั้งใน Who Score นะครับทั้งในEvening Standard หรือหลายๆสื่อเนี่ยเขามองว่าคริสเตนเซนยังไม่พร้อม 100% แล้วก็เชื่อว่าอาจจะได้สตาร์ทในเกมกับแมนซิตี้มากกว่าก็เลยยังไม่ได้เล่นในเกมนี้ครับประตูน่าจะเป็นเมนดี้ครับเกมรับอาสปลิเกตาซิลวาแล้วก็รูดิเกอร์โควาซิชน่าจะได้เล่นแทนเอ็นโกโลกองเต้นะครับเพราะว่าทางโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์แล้วกรณีของกองเต้เนี่ยก็ต้องเช็คดูอีกทีแต่ผมเชื่อว่าถ้าพูดในลักษณะแบบนี้นี่กองเต้น่าจะยากในการที่จะ comeback กลับมานะครับผมว่าอย่างดีที่สุดก็คือเก็บไว้เพื่อที่จะ ไปเล่นในเกมนัดชิงเป็นผมผมก็พักไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าจอร์จินโญ่กับทางโควาซิชก็เริ่มกลับมาแล้วเก็บไว้เพื่อที่จะไปเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกสำคัญกว่านะครับผมว่าเอ็นโกโลกองเต้จะได้พักแต่คิดว่าน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองกันไว้คือไม่ประมาทแค่นั้นเองนะครับขณะที่ทางวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยผมเชื่อว่า ดูแล้วทางขวาน่าจะเป็นทางริสเจมกลับไปเรียกว่าประจำการจุดเก่านะครับคือใช้ริสเจมเนี่ยในเกม กับเลสเตอร์คือเข้าไปประกบเจมี่วาร์ดี้แล้วได้ผลแต่ว่าเกมนี้ทางวิลล่าไม่ได้มีกองหน้าประเภทความเร็วหรือว่าไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษแบบวาร์ดี้เนี่ยผมเชื่อว่าริสเจมจะได้ยืนทางขวาซ้ายอาจจะได้เห็นมาโกสลองโซก็เป็นไปได้นะครับอันนี้จากการคาดการณ์ของสื่อนะครับแนวรุกจะเป็นพูลิซิชเมาส์แล้วก็ติโมแวร์เนอร์เพราะว่าไคฮาวเวิร์ดก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บที่ hamstring ถึงไม่มีชื่อในเกมกับเลสเตอร์นัดล่าสุดนะครับก็แปลกว่าเอ๊ะทำไมแวร์เนอร์ถึงลงก็เจ็บที่ hamstring ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะหายทันในเกมนัดชิงชนะเลิศกับทางแมนซิตี้หรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกไปบทสัมภาษณ์ทูเคิลเหมือนจะบอกว่าทางเอโกโลกองเต้กับ ทางด้านของไคฮาเวิร์ตเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคงร่างกายไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเพราะในต่างประเทศเขาก็บอกว่าไคฮาเวิร์ตกองเต้แล้วก็คริสเตนเซนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการ ฟื้นฟูร่างกายนะครับก็ดู line up แล้วน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับดูแล้วกลางจอร์จินโญ่โควาซิชซ้ายอลองโซขวาเจมแนวรุกเมาส์พูลิซิชแล้วก็แวร์เนอร์ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะได้เห็นฮาคิมซีเยกหรือเปล่านะครับมาลงเล่นแทนพูลิซิชแล้วก็ทางพูลิซิชอาจจะได้ไปเล่นในเกมนัดชิง UCL หรือเปล่าเกมนี้มีผลเหมือนกันนะครับใครที่ลงเล่นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เล่นในเกมนัดชิงแต่ว่าไม่ 100% นะครับเพราะว่าติโมแวร์เนอร์หรือเมสันเมาส์ลงเล่นนัดชิงผมก็ว่ามีโอกาสที่จะได้เล่นเพราะอย่าลืมว่าถ้าไคฮาวเวิร์ด หายไม่ทันติโมแวร์เนอร์อาจจะได้สตาร์ทในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องไปเดากันคาดการณ์กันตรงนั้นกันอีกทีนะครับอ่ะก็ ถามถึงความน่ากลัวของแอสตันวิลล่าแน่นอนครับการเล่นในวิลล่าพาร์คผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเชลซีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเกมวิลล่าพาร์คต้องบอกส่วนใหญ่เชลซีมักก็จะได้ผลการแข่งขันที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวิลล่าก็ถือว่าเป็นจอมแสบทีมหนึ่งเหมือนกันครับถ้าย้อนกลับไปในสถิติก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีชนะวิลล่ามาหมดก็จริงมีบางเกมที่เฉือนด้วยนะครับแต่ว่าเกมนัดแรกที่เจอกันเนี่ยเชลซีทำได้เพียงแค่เสมอแล้วซีซั่นที่แล้วเชลซีชนะวิลล่าได้แค่ 2-1 นะครับแต่ย้อนไปก่อนหน้านี้เชลซีเคยชนะ 4-0 แต่ถ้ายุคเก่าๆเนี่ยวิลล่าเคยทำแสบเราเหมือนกันนะฮะถ้าใครตามทันอยู่นะครับแต่คงไม่ถึงยุคพวกเดียนดับลินนะคงจะเป็นแบบยุคของจอชบัวเต็งนะฮะดาริอุสวัสเซลพวกเนี้ยเคยถ้าจำได้นะวิลล่านี่เป็นทีมที่เคยชิงกับเชลซีด้วยในฟุตบอลถ้วยนะครับแต่ว่าเชลซีก็ผ่านไปได้ยุคแกเรตเซาเกตเลยแต่นั้นเก่าไปหลายคนคงไม่ทันนะครับ ที่ผ่านมาถ้าดูจากสถิติเนี่ยเชลซีก็มักจะเข้าวินมาโดยตลอดนะครับซึ่งผมอยากให้มองจุดนี้ครับผมมีโอกาสได้บรรยายเกมแอสตันวิลล่าหลายครั้งทาง FM 99 เนี่ยจะเห็นว่าวิลล่าพอรอดตกชั้นแล้วเนี่ยพวกเขาดูค่อนข้างจะสเปะสปะแต่กลายว่าเกมนัดล่าสุดที่เจอท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยผมว่าสเปอร์ก็เป๋นะครับแล้วก็เรื่องของกุนซือไรอันเมสันอาจจะยังเก่าไม่พอเพราะฉะนั้นวิลล่าผมเชื่อว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่มันค่อนข้างจะยังตุ๊กปัดตุ๊กเป๋เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเกมกับสเปอร์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าโอ้โห กลับมาได้แล้วผมเชื่อว่าสเปอร์เป๋เองครับสเปอร์พลาดเองนะครับเพราะที่ผ่านมาวิลล่าอย่างเกมไปเยือนพาเลสก็ดีนะครับเกมเยือนพาเลสนี่ผมจำได้เลยนำก่อนแท้ๆยังโดนยิงได้ทั้งที่พาเลสบอลไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเชลซีเล่นกันตามทรงปกตินะครับเล่น ให้เหมือนฟอร์มของตัวเองเนี่ยผมว่าจะปราบแอสตันวิลล่าได้ไม่ยากตัวที่อันตรายเนี่ยผมยังมองว่าไล่จาก ประตูเลยครับเอมาเรโนมาติเนสก็มีสถิติ clean sheet เยอะมากๆในซีซั่นนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเชลซียิ่งไม่คมอยู่แล้วนะครับปรากฏว่ายิงตรงกรอบยิ่งไปติดเซฟมาติเนสอีกเพราะฉะนั้นผมมองว่าจะเหนื่อย เหมือนเดิมครับเชลซีเหมือนที่ผมพูดในเกมกับเลสเตอร์ ประตูสำคัญในช่วงต้นเกม ท้ายเกมครึ่งแรกต้นครึ่งหลังจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ คือถ้าเกมนี้เรา 0-0 มาจนถึงนาที 60-70 ผมบอกเลยครับ เราเหนื่อยแน่นอน ไม่ง่ายแน่นอนครับ เพราะมันจะทำให้วิลล่า comeback กลับมาได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามอย่างแรกเลย ยิงประตูให้เร็ว ถ้าไม่ได้ไปได้ช่วงท้ายครึ่งแรก เพราะการได้ท้ายครึ่งแรกสกอร์นำ 1-0 ครึ่งหลังกลับมาวิลล่าจะลำบากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญมากๆ มาร์ติเนสจะเป็นตัวหนึ่งที่เชลซียิงพยายามเน้นให้คมๆหน่อยครับ เพราะว่ามาร์ติเนสนี่โอ้โหกว่าจะผ่านแกแต่ละด่านก็ไม่ง่ายนะครับ เกมรับน่ากลัวสุดก็น่าจะเป็นไทโรนมิงส์นะครับ ที่เหลือเนี่ยผมว่าการใช้คอตนี่เฮาส์ไปเล่นแบ็คขวาเนี่ยนี่คือจุดอ่อน แต่ลึกๆเนี่ยผมว่าเขาอาจจะยังใช้อาเมดเอลโมฮามาดีนะครับ ผมว่าคอตนี่เฮาส์เป็นเซนเตอร์ที่ไม่ค่อยมีความเร็ว ยิ่งถ้าใช้คอตนี่เฮาส์เล่นนะครับ แล้วถ้าพุ่งตรงนะครับ ถ้าทะลึ่งมาเจอกับทางด้านของ อาลองโซเนี่ยผมว่าคอตนี่เฮาส์โดนยับแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมอ่านเกมเป็นเอลโมฮัมหมัดีมีโอกาสได้ลงสนาม ขณะที่กลางก็ผมว่าถ้าเป็นมาวาลัสนาคัมบ้าเนี่ยผมกลางๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดักลาสหลุยที่ผมชอบเลย แกชอบไปเตะอะไรแบบโฉงฉางเนี้ยประจำนะครับ ดูแล้ว กลางเนี่ยถ้าจะให้กลัวที่สุดผมมองไปที่อาวาเอลกาซี่นะครับที่เป็นนักเตะที่มีเรียกว่าการเคลื่อนที่ได้ดีผมเห็นตั้งแต่ตอนแกอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเป็นปีกที่บทวันไหนจะดีก็ดีเลยครับ วันไหนจะแย่ก็แย่เลยแต่อย่าลืมนะครับวิลล่าเล่นในท่ามกลางกองเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะอยากโชว์ไม่เจอกองไม่คงไม่อยากปิดซีซั่นด้วยการแพ้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าเกม Premier League นัดสุดท้ายเนี่ยทีมที่เล่นในบ้านอย่างลิเวอร์พูลเลสเตอร์หรือแม้กระทั่งทีมอย่าง ใหญ่ๆเนี่ย ผมว่าเขาอยากปิดด้วยชัยชนะ สวยๆครับเพื่อให้แฟนๆที่อุตส่าห์กลับมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดย้ำหลายครั้งคือวิลล่ามีจุดอ่อนที่ช่วงหลังวิลล่ายวบไปเยอะนะครับยวบไปเยอะมากๆเพราะฉะนั้นจุดนี้แหละมันจะทำให้เชลซีมีโอกาสกองหน้าถามว่าความอันตรายโอเล่วัตกินส์ผมว่าอัสปริเกต้าเตโกซิวาน่าจะเอาอยู่ครับเพียงแต่ว่าอย่าให้เรียกว่ามีจังหวะปะทะในเขตโทษกันเท่าไหร่ซึ่งถ้าลูกเกมจากที่ผมมองเนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะตัดเกมหรือตัดโอเล่วัตกินให้หายจากเกมไปเลยนั่นแหละครับมันจะทำให้เชลซีค่อนข้างจะเล่นง่ายส่วนถ้าใครถามว่าแจ็คเกริชมีความอันตรายแค่ไหนผมเชื่อว่าแจ็คเกริชในเวลานี้เนี่ยมีความอันตรายครับแต่น้อยลงไปเยอะเพราะหนึ่งเขาต้อง save ตัวเองด้วยกับการไปเล่นฟุตบอลยูโรผมว่าเรื่องของการปะทะอะไรคงจะหายไปเยอะแล้ว2เขาล้างสนามมาสักพักครับถึงแม้ว่าจะเล่นในเกมแบบสเปอร์มาแบบเต็มที่เลยอะแต่ผมว่ามันหายจากเกมผมว่าเขาต้องใช้เวลาปรับจูนกันพอสมควรคือถ้าเราไปเจอแจ็คเกริชในช่วงที่เขาก่อนเจ็บเนี่ยผมว่าเกมนี้แฟนเชลซีมีเหนื่อยแน่นอนครับแต่พอไม่มีแจ็คเกริชหรือมีแจ็คเกริชในสภาพที่ยังไม่ 100% แถมมีทัวร์นาเมนต์ยูโรที่เขาอาจจะเล่นครั้งนี้ครั้งหน้าเขาอาจจะฟอร์มไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่ติดทีมก็ได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีความกังวลพอสมควรถ้าถามว่า 11 squad ตัวจริงทั้งหมดผมกลัวใครที่สุดผมบอกเลยผมกลัวอาวายกาซี่กับเอมิเลียโนมาร์ติเนสผมกลัวว่าเราจะเจาะเอมิเลียโนมาร์ติเนสไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าติโมไวเนอร์ใช้โอกาสเปลืองเหมือนเกม FA คัพนัดชิงที่เรายิงครึ่งแรกเขา9ครั้งแต่ไม่ตรงกรอบเลยเนี่ยคือจุดที่มันค่อนข้างอันตรายนะครับที่เหลือเนี่ยผมว่าเล่นตามทรงครับถ้าเราจะชนะวิลล่าเกิดจากวิลล่าบอลช่วงหลังไม่ค่อยมีอะไรครับอันนี้ต้องบอกตรงครับวิลล่าช่วงหลังบอลเหมือนพาเลสที่รอดตกชั้นแล้ว บอลเหมือนกับบางทีจริงๆผมว่าไบรตันน่ะที่รอดตกชั้นไบรตันยังดูมีอะไรมากกว่าทางแอสตันวิลล่าแต่เหมือนเดิมครับเชลซีอย่าประมาทวันไหนที่เราเล่นไม่เหมือนตัวเองเมื่อไหร่ความชิบหายจะมาเยือนขออนุญาตใช้คำนี้เลยครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเกมไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเห็นไหมครับอาร์เซนอลบุกเรายิงเราไม่ได้เลยเราก็ไปป้อนให้เขาหรือเกมกับเลสเตอร์ที่เราเล่นนัดชิงเราอุตส่าห์เล่นไปเป็นตัวเองสักพักหนึ่งแล้วนะครับสุดท้ายเหมือนกับพอเจอเลสเตอร์ เรียกว่าในช่วงเวลาที่เราเจาะเขาไม่ได้เนี่ยเลสเตอร์ก็เห็นว่าเฮ้ยสามารถเข้าทำได้เขาทำปุ๊บแล้วเขาได้เลยเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับกับวิลล่าอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปครับพยายามยิงประตูนำไม่ได้ผมเชื่อว่าถ้าเชลซีได้ประตูนำก่อนนาที60เชลซีจะเล่นสบายและมีโอกาสจะเก็บชัยชนะได้นะครับอ่ะฟันธงลงสกอร์ครับผมว่าเชลซี สุดท้ายทูเคิลรู้ดีครับว่าต้องทำยังไงมีหลายคนกังวลว่าจะเล่นไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกังวลหรือเปล่าผมว่าทูเคิลรู้ดีต้องเอาเกมนี้ก่อนและเสี่ยหมีคงโฟกัสมากๆว่ามึงต้องไปแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ผมว่าเชลซีจะเบียดชนะวิลล่าได้ไม่ 1-0 ก็ 2-1 แต่ผมขอ 1-0 ดีกว่าครับอย่า 2-1 เลยเพราะผมกลัวเสียวว่าไม่รู้ว่าจะ1เรานำ 1-0 แล้วโดนตีเสมอ 1-1 แล้วลูก 2 จะมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าเสียประตูดีที่สุดผมฟันธงว่าเชลซีจะบุกเบียดได้ 1-0 นะครับอ่ะนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆมองว่านักเตะวิลล่าคนไหนที่เราน่าจะต้องเกรงกลัวหรือว่าสกอร์จะออกมาเป็นยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยเดี๋ยวจบฤดูกาลเรามีคอนเทนต์ดีๆเราพูดถึงกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์เฮอริเคนแล้วก็ทางด้านของโรเมลูลูกาคูครับเดี๋ยววิเคราะห์กันว่าจะเป็นใครเชลซีควรจะดึงตัวไหนเข้ามาเดี๋ยวมาว่ากันนะครับขอบคุณ Suzuki Way of Life สิงห์ World of Football ครับแล้วเราหวังว่านัดสุดท้ายของ Premier League เราจะจบอันดับที่3ให้ได้นะครับชนะเท่านั้นครับไม่ต้องไปสนคู่เลสเตอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลครับหวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีแล้วมาเจออีกทีหลังเกมนะครับวันนี้ครบถ้วนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ